มาแล้วจ้า มื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูที่คิดถึงบ้านเนาะจ้ะ สำหรับคนไกลบ้านเนาะจ้ะ จะอ่อมอีกะปู แต่ว่ากะปูยายนิดสิไปตำก่อนเด้อ แต่เอามาให้เบิ่งแบบมีตะไคร้ แล้วก็ข้าวเบือ ข้าวเบือเนาะจ้ะ จักสิเอิ้นว่าจั่งใดดอก ข้าวเบือเนาะ ตำใส่กับพริกหัวหอมกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีต้นหอมแบบบ้านๆ เฮาเลย ผักกาดน้อยจ้า ผักชี แต่ว่าผักกะแยงยายนิดสิไปเก็บเอา เพราะว่าปลูกไว้มีอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปตำปูกันเลยจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวสิไปตัดภาพตอนเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อจ้า ขอตำปูก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องตำแล้วก็กรองเอาน้ำเพิ่น ปูมันมันๆ เด้อพี่น้องพุ้นนะ ตัวน้อยๆ ได้มาหน่อยเดียวจ้า กินพอหายอยาก พอหายคิดถึงบ้านเนาะ ตำให้ละเอียดเลยเด้อจ้า ตำมุ่นเลย เพราะว่าจะกรองเอาน้ำ ปูตำกรองเรียบร้อยแล้วก็สิได้น้ำมาแบบนี้เด้อจ้า ใส่น้ำหลายไปหน่อยบ่เป็นหยัง ปูเฮามีหน่อย เฮามีตัวช่วย เอาไข่ไก่ใส่ลงไปนำเนาะจ้า ตีไข่ ตีไข่เหมือนเฮาจะขั่วไข่น่ะ คนอีสานบ้านเฮาก็สิเคยเฮ็ดกินกันทุกคนเนาะจ้าเนาะ ไปเฮ็ดกันเลยจ้า น้ำเดือดซอๆ แล้ว ยายนิดสิใส่ตะไคร้ลงไปเลยเด้อจ้า ตะไคร้กับใบมะกรูด ใส่น้ำนิดเดียวนะจ๊ะ ใส่น้ำนิดเดียวแล้วก็พริกกับข้าวเบือ ยายนิดตำใส่หัวหอมใส่กระเทียมลงไปเลยจ้ะ แต่ต้องค่อยคนเด้ ต้องคนบ่อยๆ จ้า ไป เพราะว่าเมนูนี้จะสุกไวเนาะจ้ะ จะสุกไว ก็สิก้มหน่อยนึงนะ เพราะว่ากล้องอยู่ต่ำจ้ะ กล้องอยู่ต่ำ เฮ็ดยาวๆ ไปจนจบเลยเด้อจ้า นี่ของที่เฮาเตรียมไว้นะจ๊ะ อันนี้เป็นปูที่ตำแล้วเรียบร้อย ยายนิดสิใส่ลงไปเลยเด้อ ใส่ลงไปเลย สิใส่ผักใส่หยังลงไปพร้อมกันเบิดเลยจ้ะ เพราะว่าเมนูนี้เฮ็ดง่ายๆ อ่อมสุกไวเนาะจ้ะ เฮ็ดสุกไว เพราะว่าไม่มีเนื้อปลา ไม่มีอะไรเลย ได้กินเมนูนี้เซาคิดฮอดบ้านเลยเด้ข่อย เป็นคือกันบ่หมู่เจ้า ต้องค่อยคนดูๆ เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าข้าวเบือกับอันนี้เพิ่นสิจับโตกันเนาะจ้ะ เพิ่นสิจับโตเป็นนั่น เพิ่นสิเหนียว อ่อมขุ่นเอเล่ น้ำข้นๆ เนาะจ้ะ ผักชีลาวยายนิดก็สิใส่ลงไปเลย ผู้ใดอยากกินนำก็มาเด้อ เมนูอาหารคนไกลบ้าน ได้กินแล้วหายคิดถึงบ้านเลย เมนูนี้ข่อยสิบ่ใส่ผักอีตู่เด้อ บ่ใส่ผักอีตู่ บ่ใส่ใบแมงลักจ้ะ สิใส่ผักกะแยงแทน เพราะว่ามีผักกะแยงอยู่แล้ว ปลูกไว้ ปลูกไว้ เดี๋ยวไปเก็บผักแป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วผักกะแยง เป็นจั่งใด มีทุกอย่าง เก็บหน่อยๆ ก็พอ เพราะว่ามันบ่ทันได้แพร่หลายจ้ะ เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกได้อาทิตย์กว่าๆ แต่เพิ่นแตกยอดแล้วเด้ งาม แล้วจ้า หอม เมนูนี่เคยกินแต่เป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ ย่าเฮ็ดให้กินเนาะจ้ะ อยู่นำย่า ย่าเฒ่าเฮ็ดให้กิน แซ่บหลาย อ่อมปู แต่ว่าถ้าอ่อมอยู่บ้านเฮาก็บ่ต้องใส่ไข่เนาะจ้ะ มันมีปูหลาย อันนี้ปูน้อยเฮาก็เอาไข่ผสมลงไปนำ อ่อมน้ำอ๊อเจาะแซ่บๆ บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อจ้ะ บ่อยากกินเผ็ด เดี๋ยวก็สิมาปรุงรสกันเลยจ้า คือเก่า <laughs> แม่เหรียญแซ่บหลาย ใส่ทัพพีเดียว แซ่บ ของนัว โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก คิดฮอดอีแม่กูเด้ ลืมข้าว เว้าบ่ม่วน ขอโทษขออภัย คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ คิดฮอดซ้ำเป็นเด็กน้อย สุกแล้วจ้า ซิมรสชาติเบิ่งก่อน นัวคัก หอม หอมอยู่เด้อค่ะ ปูหน่อยๆ ก็หอมอยู่เด้ ปูนานี่จะมันเนาะจ้ะ ปูนาเกี่ยวข้าวจะมัน ใส่ลูกโดดนำอยู่เด้นี่ คิดฮอดบ้านแท้เนาะ ได้กินเมนูนี่ก็สิหายคิดถึงเนาะ ผู้ใดคนไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ นางเอกของเฮาลงไปเลย ผักขะแยงเนาะจ้ะ หอมๆ หอมๆ ขยำจักหน่อย หอม หอมคัก ปิดแก๊สเลยจ้ะ ไปกินข้าวนำกันจ้า สุกแล้ว อ่อมอีกะปูนาเด้อ แซ่บคัก